สวัสดีค่ะอยู่กับอิมในช่อง Unboxing Diary วันนี้นะคะแค่เห็นก็น่าจะรู้แล้วว่าวันนี้เรามารีวิวอะไร นั่นก็คือ Spy X Family หรือว่า Spy Family นั่นเองนะคะ ที่ในตอนนี้นะคะอนิเมะเป็นที่โด่งดังมากๆ จะบอกว่าเรานี่คือเป็นทาสรักน้องอาเนียชอบมากชอบน้องอาเนียมากๆเลย ซึ่งตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นโปสการ์ดนะคะ แต่ว่าโปสการ์ดเนี่ยเรายังมีไม่ครบนะคะ เรายังเก็บไม่หมด เรายังเหลือโปสการ์ดของยอแล้วก็ยูริที่ได้มานี้ก็คือพยายามแล้วพยายามได้มากที่สุดแล้วแต่แค่เรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูว่าเรามีโปสการ์ดอันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าหนังสือข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่าเราก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะผ่านการดูแล้วก็ผ่านการอ่านมาบ้างแล้วนะ แล้วก็รู้รายละเอียดตัวละครนะคะว่ามีใครกันบ้าง แต่ว่าอันนี้เราจะพูดคร่าวๆเนาะว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้าง ส่วนนี้ก็จะเป็นของที่เราชอบสะสมนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเราเป็นคนชอบสะสมอะไรที่แบบน่ารัก แล้วก็แถมมาอะไรเงี้ย คือเราชอบเก็บนะคะ มันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบถ้าเรามาเก็บมาเป็นคอลเลกชันอะแล้วมันจะดูแบบสวยงาม แล้วก็ดูน่ารักดีอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เรามีก็มีแค่ประมาณนี้นะคะ ยังมีไม่เยอะ แต่ว่าเราก็จะคาดว่าเราจะเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนึงว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหนังสือการ์ตูนกันก่อนดีกว่ามาถึงตัวหนังสือนะคะ Spy X Family นะคะ หรือว่า Spy Family ตอนนี้นะคะยังไม่จบ มันเป็นเรื่องที่เราแบบชอบมากมันทั้งเรื่องเนื้อเรื่อง เรื่องตัวละคร เรื่องลายเส้นที่ทุกคนได้รู้นะคะว่าในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยฟอร์เจอร์นะคะที่ จะต้องสร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำภารกิจ ซึ่งรอยฟอร์เจอร์นะคะ มีลูกสาวนะคะเป็นน้องอาเนียจัง มีความสามารถพิเศษในการอ่านใจคนได้นะคะ หรือว่าสาวน้อยร้อยมีมของเรานั่นเอง แล้วก็มีภรรยาสุดสวยนะคะ ยอไบอาหรือยอฟอร์เจอร์ยอนะคะเป็นนักฆ่าต้นเหตุเลยนะคะ ต้นเรื่องที่เราชอบเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราได้ไปดูตัวอย่างก่อนที่เราจะได้อนิเมะเรื่องนี้มาอ่านนะคะ เป็นตัวอย่างของ Spy Family โดยที่น้องอาเนียได้อ่านความคิดของยอนะคะ ว่าเป็นนักฆ่าเป็นฉากในตำนานที่ว่าโคโคโรชิยะนะคะ อันนั้นคือ พอเห็นแล้วแบบเราก็ดูตัวอย่างวนๆๆๆมาเรื่อยๆนะคะ จนได้มาดูอนิเมะแบบเฝ้ารอวันที่ว่าอนิเมะเมื่อไหร่จะออก แล้วก็ซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่านก่อน ก็พออนิเมะออกมาปุ๊บ ก็คือจะตามเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีความสัญญากับตัวเองในใจแล้วว่า เราจะเก็บของสะสมของน้องอาเนีย แล้วก็ของสปายนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีครบทุกอย่างเลยไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม แต่ว่าเราก็จะพยายามนะส่วนหนังสือนะคะก็ ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย อาจจะเป็นหนังสือไม่ได้เป็น elite อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันก็โอเคถือว่าใช้ได้นะคะ แค่เห็นหน้าปกอันนี้ก็คือแบบว่า มีมหนึ่งมีโปรไฟล์ของสนธยาด้วยนะคะ โปรไฟล์ของสนธยาเราอะจะดูรายละเอียดได้น้อยมากๆเลย เพราะว่าสนธยาเขาเป็นสายลับ แล้วก็ ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรได้มากเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยได้มีรายละเอียดได้แค่เล็กน้อย สิ่งที่ชอบในตัวละครของลอยนะคะ ก็คือลอยเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าหล่อสูง perfect นะคะ ทุกอย่างเลย อยากมีรอยเป็นของตัวเอง อันนี้หน้าปกของเล่มหนึ่งนี่ จะมีน้องอาเนียแล้วก็มีประวัติของ สนธยา เล่มที่เจ็ดน้องดาเมียนนะคะ ลูกชายโดโนแวนเดสมอน เล่มที่แปดนะคะ เล่มปัจจุบันเป็นหน้าปกของแฟรงกี้หรือว่าหัวหยิกที่น้องอาเนียเรียกนะคะ หรือว่าในอนิเมะเรียกว่าเขาแพะ คือเดี๋ยวจะมาเปิดด้านในให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าข้างในก็คือจะเป็นประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็น หน้าปกสี โอเคค่ะ ดูหนังสือจบกันไปแล้วนะคะ เรามาดูโปสการ์ดที่เรามีบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังตามหาอยู่นะ แล้วก็พยายามเก็บเก็บพวกของสะสมออกมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือมีน้องอาเนียนะคะ แล้วก็ลอยฟอร์เจอร์นะคะ โปสการ์ดน้องบอล โปสการ์ดดาเมียน แล้วก็โปสการ์ดแฟรงกี้นะคะ ทางเรามีอยู่แค่ห้าใบนะคะ ขาดฟิโอน่ายอ แล้วก็ยูรินะคะ ขาดอีกสามอันเหลืออีกสามอัน นอกจากโปสการ์ดที่เรามีแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย สดๆร้อนๆเลยก็คือเป็นสติกเกอร์ที่ซื้อในร้านสยามอินเตอร์สปายบวกกับเล่มไหนก็ได้นะคะ ให้ครบสามร้อยบาท แต่ว่าจะต้องมีสปายเป็นหนึ่งเล่มในนั้นด้วย ก็จะได้เป็นสติกเกอร์อันนี้แถมมาเลยน่ารักน่ารักมาก อันนี้ก็จะเก็บว่าใส่กรอบไปเลย สวยงาม แล้วก็นะคะมาถึงโปสการ์ดที่เรามีอันอื่นๆนะคะ ก็คือจะบอกไปเลยในอันนี้เลยนะคะ ที่เป็นโปสการ์ดโปสการ์ดของเล่มอื่นๆนะคะ ที่เราซื้อหนังสือมาแล้วก็มันก็ได้มาด้วยนะคะ มันจะมีเป็นมหาศึกคนชนเทพ แล้วก็โตเกียวรีเวนเจอร์ต่างๆเนี่ยนะคะโตเกียวรีเวนเจอร์ แล้วก็วันพีซนะวันพีซมีเล็บมีอันเดียวค่ะก็ชนีพี่ต้องเทพ แล้วก็เดนจิเชนซอแมนนะคะนี้เราก็ชอบนะคะ ชอบเดนจิ ชอบเรื่องเชนซอแมนมากๆ แล้วก็อัสต้านะคะจาก Black Clover อันนี้ได้มาบอกว่ามันเป็นซองใส่หน้ากาก มันเป็นซองแมสอะซองแมสของสงครามเลือดอสูรยังไม่ได้แกะออกมาดูเลยนะคะเนี่ย แต่ยังไม่ไม่รู้เหมือนยังไม่กล้าแกะ แต่เราก็เก็บเอาไว้ มันต้องแกะแบบมันต้องฉีกออกมาเลยแต่ยังไม่กล้าแกะออกมา เก็บเอาไว้อะเก็บไว้อย่างเงี้ยแล้วกัน ไม่แกะละ อันนี้ก็เก็บนะคะ เพราะว่ามันน่ารักดีไว้คั่นหนังสืออะไรอย่างงี้ อย่าง Kingdom อะไรอย่างงี้ก็ก็ก็ไม่ได้อ่านนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือก็ได้มาเป็น Black Clover อะแต่มันคือการ์ดอะไรอะมันคือการ์ดอะไรอะทุกคนมันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรอันนี้มันเป็นการ์ดพลังเหรอหรือว่ายังไงเอาไว้เล่นยังไงอะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน มีตัวเลขบอกเป็นพลังนะนี่น่าจะเป็นการพลังถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่ามันเอาไว้ทำอะไรได้นะ สมมุติว่าเอาไปทำอะไรไม่ได้หรือว่าไปเล่นกับใครไม่ได้นี่คือจะเอาไว้คั่นหนังสือแล้วนะ อันสุดท้ายนะคะที่เรามีเป็นหน้าปกพิเศษจาก อันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ หน้าปกพิเศษอันนี้หน้าต่อกันนี้ปึ๊บนี่นะคะ เป็นน้องอาเนียต่อขึ้นมาเป็นนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับของที่มีของ Spy Family แล้วก็โปสการ์ดที่เราได้เก็บรวบรวมสะสมเอาไว้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เยอะนะคะ มันยังมีน้อยอยู่ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มเก็บมาเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะแล้วก็แต่ก็พยายามจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าชอบมากๆ อันนี้เก็บตกได้มาเป็นอันเนี้ย เป็นการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ซื้อหนังสือแล้วมันก็แถมหนังสือมา เป็นสาวซ่าจีบหนุ่มโอตาคุ มันจะเป็นการ์ดนะคะ มีของมาส่งนะคะ พอดีว่านั่งอยู่แล้วแบบเออพี่เขามาส่งของพอดี แล้วก็เลยได้สั่งของนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะบอมกันเลยดีกว่าเนี่ยเพิ่งได้มาเลยอะแบบ มาแกะเลย แกะเลยดีกว่า สั่งเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืมนะคะ อ๋อสารภาพรักกับคุณคางูยะนะคะ นี่สารภาพรักกับคุณคางูยะเล่มยี่สิบสามนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยสั่งไป นี่คุณคางูยะก็เป็นเรื่องที่เราชอบมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูกันอีกเหมือนกันนะคะว่าคุณคางูยะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจบแล้วสำหรับการรีวิว Spy Family ในวันนี้นะคะ แล้วก็โปสการ์ดนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ ใครที่ชอบเก็บการ์ดเหมือนกันโปสการ์ดหรือว่าชอบเรื่อง spy นะคะ อันนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย